เอ้ยยามค่ำพระอาทิตย์ตก แลงนี้ที่นครพนมณริมฝั่งโขงโอ้โห ขีดตะเวนกำลังลงแล้วแดงมุน โอ้สุดทางสุดเลย อันนี้เป็นเส้น ริมโขงนครพนมเฮามาเบิ่งไอ้พระธาตุ ศรีโคตรบองหรือพระธาตุศรีโคตรบูรณ์นั่นเอง
คนที่ไปเที่ยวหลาย
นะเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุด ของพี่น้อง ชาวลาวกับชาวไทยของริมฝั่งโขงของเรานะ เป็นพระธาตุที่เก่าแก่มาก พระธาตุองค์เดิมก็จะจมอยู่ในใต้แม่น้ำโขงนะเป็นเมืองลี้ลับ เป็นเมืองลี้ลับสมัยแต่ก่อนนี้ จะเป็นเมืองของพญาเชียงเมี่ยงนะพญาเชียงรุ้งเชียงขอม
ยาคอกยาคอก
พญาขอมเชียงรุ้งเชียงขอมนะพระธาตุองค์เดิมนะจะอยู่ใต้แม่น้ำโขงนะจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่
ประวัติศาสตร์
แถวๆนี้ ตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำลึกที่สุดนะตรงนี้นะ มันจะมีพระธาตุศรีโคตบูรณ์แล้วก็พระธาตุศรีโคตบองนะองค์เดิมก็จะอยู่ใต้ แม่น้ำโขงเป็นฝั่งเก่า นะถ้าน้ำมันแห้งลงมาก็จะเห็นเป็นสันพระธาตุให้เห็นแถวๆนี้แหละ เป็นสมัยแต่ก่อนจะมีพวกฝรั่ง แล้วก็หน่วยซิลมาดำดู ดำลงไปแล้วพอไปถึงปุ๊บ เขา ลงไปสำรวจดู ลงไปสำรวจเสร็จแล้วปุ๊บ พอ ใกล้จะถึง ใต้พระธาตุนี่แหละ น้ำมันก็ตีขุ่นขุ่นขุ่นขึ้นมา ทำให้เป็นบ้าเป็นบอกันไปหลายคนเลยล่ะ ประวัติศาสตร์มีเยอะแยะครับมาในริมฝั่งน้ำโขงเนี่ยเป็นเมืองลี้ลับอีก เป็น แนวพิสูจน์ไม่ได้ และก็เป็นความ ศรัทธาของ คนสองฝั่งไทยลาวแล้วก็เวียดนามจีน เป็น เอาไว้ให้กับพวก ที่อาศัยอยู่ริมฝั่งโขงเอาไว้เป็น ใช้น้ำ ปลูกผักปลูกการเกษตรทั่วไปอุดมสมบูรณ์ ถ้ามีสมัยแต่ก่อนก็จะเป็นพวก ความลี้ลับเช่นพญานาคความเชื่อเงือกนะโบราณเป็นถ้ำ แห่งเมืองบาดาลสมัยแต่ก่อนนะอันนี้เป็น คำบอกเล่าแต่โบราณโบราณกันนะ ผมก็เกิดมาอยู่ในแม่น้ำโขงนี่แหละนะก็จะมีเรื่องเล่า15 ค่ำทุกวันที่15 ค่ำนี่จะมีเรื่องแปลก ประหลาด เป็นวัดเก่าสวยงามมากนะนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น เมืองเก่าแก่นี่น่ากลัว นี่เป็นน้ำโขงนะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับผม อันนี้เป็นฝั่ง ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาว พระธาตุศรีโคตรบอง ฝั่งเราก็จะอยู่ฝั่งนี้ สองพี่น้องฟากฝั่งกัน สวยงามนะ อันนี้กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณ 18 นาฬิกา 10 นาทีละ 6 โมงละ โพล้เพล้ละนะ นี่ก็จะเป็นเขื่อนริมฝั่งนครพนมของเรา สร้างไปจนหน้าโครงการนี้น่าจะสร้างไปถึงสุดพระธาตุพนมเลย ระยะทางก็ประมาณ 60 กิโลเมตร ตอนนี้ก็สร้างได้ประมาณ 30% แล้ว เส้นนี้ก็จากโรงแรมฟอร์จูนไปถึงบ้านท่าค้อ ประมาณนี้ ระยะทางตอนนี้ก็ประมาณ 18 กิโลเมตรนะ สวยงามมาก เป็นสันเขื่อน ถ้าเป็นสันเขื่อนที่สร้างไว้เวลากันน้ำแบบเซาะพัง สวยงามครับ พามาออกกำลังกาย เที่ยวปั่นจักรยานเล่น ขี่มอเตอร์ไซค์ กินลมชมวิวนะ มาเที่ยวชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ สวยงามครับพระธาตุนี้ นี่ เมืองลี้ลับนะ อยู่ใต้แม่น้ำโขงนี่เป็นสิ่งลี้ลับมากมาย น่ากลัว น่าค้นหานะครับนะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเล่าประวัติให้ดูอีกคร่าวๆนะ อันนี้ก็ชาวบ้านหาปูหาปลากันเยอะแยะเลย นู่นฝั่งนู้นเป็นคล้ายๆแก่งนะ จะเหมือนพวกแก่งกระเบา จะมีโขดหินโขดอะไรโผล่ขึ้นมาเยอะแยะ พี่น้องทาง สปป.ลาวก็จะเล่นน้ำเล่นอะไรกันเนาะ น้ำนี้ก็จะมาจากแถวทิเบต จากเมืองชอกเมืองจีนไหลมา ช่วงนี้ก็จะน้ำใสหน่อย โอเคนะ เดี๋ยว EP หน้าเรามาถ่ายให้ดูมันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ